ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองชั้น 2 นะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าคือเป็นชั้น 1 อันนั้นจะเป็นขาเข้าภายในประเทศนะครับ ก็เวลาแบบบินมาจากต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยก็จะมาลงที่ ชั้น 1 ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินออกไปขึ้นรถต่างๆได้ แล้วก็ถ้าเป็นชั้น 2 อันนี้จะเป็นสำนักงานการบินต่างๆนะครับ ชั้น 3 จะเป็นขาออกภายในประเทศก็บินจากดอนเมืองออกไปจังหวัดต่างๆนะครับ ชั้น 4 ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้น 2 นะทุกคน เดี๋ยวเราจะพา เดินทาง จาก รถ สถานีจากสนามบินดอนเมืองเนี่ย ด้วยรถไฟฟ้าสายสีแดงเพื่อที่จะเข้าไปที่จตุจักรนะครับ ก็จะ นั่งรถไฟสายสีแดงจากสถานีดอนเมือง แล้วก็ไปลงที่สถานีกลางบางซื่อ หลังจากนั้นก็จะนั่งรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินไปที่จตุจักรได้นะครับ ไปเดี๋ยวไปเดิน ตอนนี้เราอยู่ชั้น 2 นะครับ เนี่ยถ้าเราจะไปให้เรามาตรงบริเวณชั้น 2 นะเนี่ยเขาจะมีเขียนป้ายอยู่ว่า รถไฟสายสีแดงตรงไปนี่ ให้เดินขึ้นตรงมุมตรงนี้ มันจะมีเซเว่นอยู่ด้านหน้า ป้ายที่เขาเขียนเนี่ยอาคารจอดรถร้านอาหาร เมจิกฟู้ดพาร์คเนี่ย เดินมาแล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นมันจะมี ป้ายเขียนว่ารถไฟสายสีแดง srt red line แล้วก็เดินตรงไป เดินตรงไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวมันจะมี จุดให้ เราเลี้ยวออกไปนะครับ ทางตัวนี้ก็จะยาวนิดนึงนะเนี่ยมี Airport Street Food อยู่ด้านในมีร้านอาหารอยู่ ระหว่างเดินก็จะมีป้ายบอก รถไฟฟ้าสายสีแดง ตรงไป เดินตรงไปเรื่อยๆ ไกลอยู่นะเนี่ย อ๋อนี่ ร้านอาหาร Airport Street Food แอร์ในสนามบินหนาวมากเลยนะทุกคน ถ้าใครมาสนามบินนะ แล้วก็ต้องมานั่งรอ แนะนำให้เอา ใส่เสื้อกันหนาวหรือว่า อาจจะ เหมือน ใส่เสื้อผ้าหนาๆมา อ๋อ นี่สถานีรถไฟเลี้ยวขวานะครับ อ๋อ นี่เขาก็จะแบบ มีทางเดินอะไรต่างๆนานานี่ เลี้ยวขวาไปทางนี้ ถ้าไปทางนี้ก็ท่าอากาศยานดอนเมืองเดินตรงไป ทะลุชั้น 2นะครับ อันนี้เราก็ต้องเดินไปตรงนี้ ตรงนี้คือ สถานีรถไฟ สายสีแดง เดี๋ยวพาเดิน จากดอนเมือง ว่าแบบการเดินทางด้วยรถไฟสายสีแดงเนี่ย มันจะสะดวกหรือเปล่านะครับจริงๆมันมี2ทางที่เราจะไปได้นะ ถ้า ทางแรกก็จะเป็นรถไฟที่เรากำลังจะไปอีกทางหนึ่งจะเป็นรถ A1 A2 A3 A4 เนี่ยมันจะอยู่ ประมาณประตู6นะครับ ไปใช้บริการรถตรงนั้นได้ แล้วก็เดินย้อนกลับ เดี๋ยวเดินด้านล่างเลย สถานีรถไฟ ตรงไปตรงไป สถานีรถไฟนะครับ ถ้าใครมีกระเป๋าก็ ไป ทางลาดได้นะเนี่ยมันจะมีเป็น ทางแบบนี้อยู่นะ มีสองฝั่งฝั่ง ทางลาดเพื่อกระเป๋ากับทางเดิน นะครับมีลิฟต์ด้วย ประตูเปิด ตี 5ถึงเที่ยงคืนนะครับ ออกมาแล้ว หุยออกมาปุ๊บ ร้อนวูบเลยอะ สนามบินดอนเมืองนะครับ บรรยากาศด้านนอก อากาศร้อนวูบเลยอยู่ด้านในหนาวมาก Don Mueang International Airport
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
ไป
ท่านที่อยู่ในพื้นที่ชำระเงินแล้ว หากอยู่ในระบบเกินเวลา 90 นาที
นี่ อันนี้คือ เป็นทาง
จะต้องชำระค่าธรรมเนียม
เดินของ
และอัตราสูงสุดที่บริษัทกำหนด
รถไฟสายสีแดงเชื่อมต่อกับสนามบินนะครับ
ใช้บริการค่ะ
อันนี้ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ถ้าฝั่ง ตรงฝั่งด้านหน้าเนี่ยจะไปตรง
Attention please. Passengers can remain in the system
ห้าแยกลาดพร้าว
for 90 minutes.
ไปตรง
A fee will be charged and passengers exceeding the time allowed
จตุจักรสะพานควาย สนามเป้าอนุสาวรีย์ชัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรง
as specified by the company.
ไปฝั่งด้านนี้ แต่ ว่า
Thank you for using our service.
ถ้าเราไป อีกฝั่งนึงฝั่งนี้ เนี่ยจะไปรังสิตนะครับ ไปพวกเซียรังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตตลาดรังสิตอยุธยา ไปสระบุรีไปโคราชอะไรก็ไปทางนี้หมดเลยนะครับ เนี่ยพอเราเดินมาปุ๊บ เนี่ยแต่ว่าตรงนี้นะทุกคนใครมีกระเป๋าใหญ่อะ ต้อง ถือ <laughs> ขึ้นไปนะเพราะว่าตรงนี้เขาไม่มีทางลาดให้ เดินเข้าในสถานี ทางเชื่อมนี่นะครับเขาจะมีบอกอยู่ว่าทางเชื่อมนะ Skywalk to Don Mueang International Airport นะเปิด ตี 5:30 ถึงเที่ยงคืน อ๋อ พอเดินมาปุ๊บ ให้เราเลี้ยวซ้าย เพื่อไปซื้อตั๋ว อยู่ด้านนี้ ตอนนี้คือ จริงๆอ่ะรถไฟฟ้าสายสีแดงคนก็ยังใช้งานไม่เยอะมาก ก็อาจจะ ไปซื้อตั๋วเอง <laughs> จริงๆไปซื้อกับพนักงานก็ได้หรือว่าจะกดเองก็ได้นะครับแต่ว่ากดเองก็จะสะดวก เห็นไหม เครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติ เดี๋ยวเราซื้อตั๋วกันเดี๋ยวหาเงินกัน นี่เราต้องไปตรงนี้ ในดอนเมือง นี่ดอนเมือง ไปการเคหะหลักสี่ทุ่งสองห้องบางเขนวัดเสมียนนารีจตุจักรแล้วก็สถานีกลางบางซื่อเราจะไปลงที่สถานีกลางบางซื่อหลังจากนั้นก็จะนั่งรถสายสีน้ำเงิน เพื่อที่จะไปจตุจักรนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวซื้อตั๋วกัน อ๋อได้แล้วทุกคน จากดอนเมืองไปถึงบางซื่ออยู่ที่33เอานั่นลุกก็ล่วงแล้วล่ะอยู่ที่33 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินทางนี่ ก็กด ด้วยตนเองได้ เนี่ยเดี๋ยวลองดู ไหนดอนเมืองไปที่ สถานีกลางบางซื่อ อ๋อเนี่ยเหรอเขาดูอย่างนี้เหรอ ไม่รู้ดู <laughs> เนี่ยประมาณ33 บาทนะเนี่ยที่เขาออกมาให้ โอ้บรรยากาศดีดี ไป แล้วก็ โอ้ <laughs> เราต้องไปขึ้นตรงไหนเนี่ยทำไมมัน บันไดมันอยู่ข้างนอกอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน สแกนบัตรเข้ามาเรียบร้อยนี่ไง ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ ไปชันชลานี้ เขาจะเขียนอยู่ว่าไปบางซื่อ ขึ้นไปด้านบน นี่ขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับโอ้บรรยากาศกำลังดีเลย เห็นไหม ด้านนั้นคือ รถไฟที่จะไปรังสิตนะครับ
ขบวนรถไฟไปยัง
นี่ขบวนรถไฟ
สถานีกลางบางซื่อ กำลังเข้าเทียบชาน
อ่ะ อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
3
อุ้ยพอดีเลยอ่ะ
ขบวน
ฟรืดรถไฟมาแล้ว นี่ทุกคน
The train to Bang Sue Glang Station is arriving at platform
สนามบินดอนเมือง ไง เครื่องบินเต็มเลย
3.
ไป
Please stand clear of the platform edge.
เฮ้ย เดี๋ยวรีบก่อน เดี๋ยวไม่ทัน ตอนนี้ประมาณ 6:16 น. 18.16 นะครับเดี๋ยวเราเข้า ที่ รถไฟก่อน ตอนนี้อยู่ที่ดอนเมืองนะครับ 6 นาฬิกาเฮ้ย 18:16 นาทีก็ 6:16 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราดูกันว่าถ้าเราเดินทางจากดอนเมืองไปที่สถานีกลางบางซื่อจะใช้ระยะเวลากี่นาทีนะครับ เนี่ยเรา นั่งรอ รถออกแล้ว 18.16 บ๊ายบาย ดอนเมือง กลับบ้านแล้ว <laughs> เนี่ยเริ่มมืดแล้ว ด้านนอกเห็นเครื่องบิน
สถานีต่อไป การเคหะ
การเคหะ ที่นี่เขาจะมีเฉพาะ สายการบิน low cost airline นะ low cost ก็จะมีเป็นพวกแบบ นกแอร์แอร์เอเชียไลออนแอร์ อะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้นะครับ สายการบินราคาประหยัด แล้วก็ถ้าสายการบินทั่วๆไปอ่ะ ก็จะไปอยู่ที่ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ประมาณนี้ บรรยากาศดีมาก นั่งรถไฟเล่น <laughs> วันนี้ก็คือนั่งรถไฟเล่นทั้งวันน่ะ เร็วชิลมากเลย โอ้ข้างล่างรถติดมากทุกคน รถติดแบบติดมาก
รถไฟกำลังจะถึงสถานี
โอ้ นี่รถไฟกำลังจะถึงสถานีการเคหะนะครับ
การเคหะ
ก็ประมาณเกือบ2 นาทีอ่ะ รถ A3 จริงๆอ่ะไป สนามบินด้วยรถเมล์ได้นะมันมี A1 A2 A3 A4 อะไรเงี้ย จากหลายๆที่นะครับ ลองไปศึกษาข้อมูลได้นะ ว่ารถสาย A1 A2 A3 A4 เนี่ยไปไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีอีก สายหนึ่งก็คือเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงที่เรากำลังเดินทางอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเร็วหน่อย รถไม่ติดอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าจะ เข้าไปแบบโซนในเมืองอะไรหน่อยก็อาจจะต้องลงสถานีกลางบางซื่อแล้วก็ต่อสายสีน้ำเงิน เพื่อที่จะไปสถานที่ต่างๆ เพราะว่ารถไฟฟ้าสายสีแดงมันจะสิ้นสุดที่สถานีกลางบางซื่อ ตอนนี้มาถึงที่สถานีกลางบางซื่อเลยนะครับ ใช้เวลาในการเดินทางจากสถานีดอนเมืองมาถึงสถานีกลางบางซื่อประมาณ18นาทีนะครับทุกคน18นาที แล้วก็เดี๋ยวเดินลงไปด้านล่าง เพื่อที่จะ ไปต่อรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน จากสถานีบางซื่อไปสถานีจตุจักรกันนะครับ ไปดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างก็อันนี้คือเป็นการนั่ง จากดอนเมืองสถานีดอนเมืองนะครับ แล้วก็เข้ามาแถวจตุจักรไปเพื่อใครจะไป ในเมืองไป หมอชิดไปจตุจักรหรือว่าไป สถานที่อื่นเซ็นทรัลลาดพร้าวยูเนี่ยนมอลล์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปด้วยรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินได้ หรือว่าจะไปลงที่สถานี MRT จตุจักรแล้วก็ต่อ BTS หมอชิดตรงนั้นก็ได้นะครับ นี่เลย ลงไปแล้วก็ เดี๋ยวเดินไปดูด้านหน้านะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างรถไฟฟ้า สายสีน้ำเงิน อันนี้คือจะเป็นโซนของ สายสีแดง เส้นทาง สถานีกลางบางซื่อรังสิตนะครับจะอยู่ที่ชานชาลา 3-4 นะครับแต่ถ้าเป็น ของตลิ่งชันจะเป็นชานชาลาที่ 9 กับ 10 นะครับ เดินออกทางนี้ แล้วก็พอเดินออกไปปุ๊บ แล้วก็เลี้ยวซ้ายลงรถไฟฟ้าได้เลย นี่เดินออกมาแล้วก็มันก็จะมีป้ายเขียนว่ารถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ลงตรงนี้ไปเลย เพื่อที่จะ ไปต่อรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน นี่ เนี่ยลงมาเสร็จปุ๊บนะครับนะ มันก็จะมีเป็น ทางไปซื้อตั๋วและแทร็กของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ถ้าไปด้านนี้120 เมตร ไป120 เมตร เดินจาก รถไฟฟ้าสายสีแดงไปนะครับ แต่เดินไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ถึงรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินละ นิดเดียวเอง ไม่ไกลอะครับ120 เมตร ตอนมานี่อาจจะแบบไม่ได้กังวลเรื่องเวลาเนาะเพราะว่าถ้ามาจากดอนเมืองเข้าไปสถานที่ต่างๆในกรุงเทพเนี่ยก็คือเราไม่ต้องแบบ กังวลเรื่องเวลาเครื่องบินละ แต่ถ้าไปจากที่อื่นแล้วไปดอนเมืองนี้เราต้องคำนวณเวลาให้ดีนะครับ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน MRT นี่ จะถึงละ นี่เราก็มาออกที่ MRT บางซื่อ ประตู 3A นะครับ ประตูนี้เขาจะเปิด 5:44 ถึงเที่ยงคืน5 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกัน ไม่ทันรถไฟฟ้าขบวนนี้ <laughs> ทุกคนถ้าเข้ามาที่สถานีบางซื่อแล้วนะครับให้เราสแกนเหรียญเสร็จเรียบร้อยเดินมาทางขวามือลงด้านขวานะเพราะถ้าเราไปลงด้านซ้ายอันนั้นมันจะไป เตาปูนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดินมาเนี่ยเดินมาแล้วก็เลี้ยวขวา ก็จะมาลงบางซื่อถ้าใครจะไปอย่างเช่น สถานี จตุจักร MRT จตุจักรเนี่ยจากบางซื่อไปถึง MRT จตุจักรอยู่ประมาณ19 บาทนะครับถ้าจากบางซื่อไปถึง MRT พหลโยธินตรงนั้นจะเป็น ที่มียูเนี่ยนมอลล์เซ็นทรัลลาดพร้าวอันอยู่ที่21 บาทนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะไปลงตรงไหนนะเนี่ยก็มาดูข้อมูลตรงนี้ได้เนี่ยเขาจะมีบอกเลยว่าตอนนี้เราอยู่ที่บางซื่อเนี่ยเราจะต้องไปกำแพงเพชรแล้วก็สวนจตุจักรแค่ประมาณ3สถานีนะครับพหลโยธินก็4สถานีเนี่ยมันจะมี กำแพงเพชรสวนจตุจักรพหลโยธินลาดพร้าวรัชดาภิเษกสุทธิสารห้วยขวางศูนย์วัฒนธรรมห้วยขวางนี่ก็จะเป็นตลาดห้วยขวางนะครับพระราม 9ตรงพระราม 9ก็เซ็นทรัลพระราม 9แล้วก็ฟอร์จูนทาวน์เพชรบุรีสุขุมวิทสุขุมวิทตรงนี้ก็เป็นเทอร์มินอล 21นะครับ มีแบบเยอะแยะเลยเนี่ยหัวลำโพงวัดมังกร แล้วแต่ว่าเราจะไปตรงไหนนะครับ เยอะแยะมากมาย ก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับการแนะนำวิธีการเดินทางนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะรอรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินไปจตุจักรแล้วก็ ไปเดินพักผ่อน ในครั้งถัดไปเดี๋ยวจะพาไปที่ไหนหรือว่าจะแนะนำวิธีการเดินทางอะไร ติดตามตอนต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับ